ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง กว่าๆนะครับ ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ aira จำกัดมหาชนนะครับ ที่จะมาทำการวิเคราะห์ภาพรวม แล้วก็ตอบคำถามให้กับทุกท่านนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าของ aira เรานะครับ เพียงแต่ท่านส่งคำถามเข้ามาได้เลยใน Facebook ของ aira นะครับ ในในเพจของ aira โดยตรงเลยนะครับ ก็จะตอบคำถามให้ทุกท่าน นะครับ แล้วก็รวบรวม เดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาดูภาพรวมมันก่อน วันนี้ KBank กลับมานะครับ วันก่อนเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าวัน ต้องแยกเป็นสองส่วนนะครับ วันก่อนโดนตก เพราะว่า แท่งนี้นะครับ มีการเข้ามาซื้อกันในในช่วง สิบห้า นาทีแรกแบบแรงมากนะครับ ตอนนั้น นะครับ KBank เข้ามาซื้อกันถึง วอลุ่มถึงประมาณ สิบ เกือบ สิบห้า ล้าน นะครับ ในช่วงเปิดตลาดนะครับ เพราะว่า หลายสื่อก็เชียร์ซื้อกัน เพราะว่า เกาเข้ามาซื้อ สองพัน ล้าน นะครับ ทุกคนก็มองเออข่าวดีเข้าไปซื้อจริงๆครับ สองพัน ล้านมันนิดเดียวเองสำหรับแบงก์สำหรับ KBank นะครับ เพราะว่าเกาอยู่แค่ระดับ สิบ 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 กลางๆด้วยมั้ง นะครับ ไม่ไม่ได้เป็น เอ่อมันก็เลยเกิดการมอบตัวหนักช่วงบ่ายก็เลย ขึ้นไปอะไรกลับมาที่เดิมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อผลประกอบการออกมานักวิเคราะห์วิเคราะห์กันทุก โบก็มองว่าโอเค มันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว แล้วก็ดีขึ้นมากๆนะครับ สรุปแล้ว ออกมาดีสุดในกลุ่มธนาคารพาณิชย์เลยนะครับ เพราะนั้น ก็ราคาก็เลยค่อยๆทดขึ้นนะครับ อย่างที่บอกนะกลับมาทวงตำแหน่งคืนจากแบงก์กรุงเทพนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ย ปกติ KBank ก็จะยืนอยู่สูงกว่าแบงก์ เมื่อก่อนนะครับในอดีตนะครับ จะเห็นได้ว่าเส้นสีเหลือง เมื่อก่อนนะ KBank เป็นเส้นสีเหลืองนะครับก็อยู่เหนือ แบงก์กรุงเทพบางช่วงสูงกว่าถึง ยี่สิบ บาทนะครับ แต่มาปีกหักเอาตั้งแต่ ตั้ง ก็เรียกอะไรทำ เอ่อกวาดบ้านอย่างรุนแรงนะครับ ล้างล้างท้องเลยนะครับ เป็นการตั้งตั้ง เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้น สี่ ไตรมาสติดนะครับ แล้วก็ร่วงจนบางช่วงห่างจาก บี บี แอล ถึง สี่สิบ บาท ต่ำกว่า บี แอล แต่ปัจจุบันเนี่ย เดี๋ยวก็จะกลับไปทวงคืนละ เพราะแบงก์กรุงเทพเองกลายเป็นว่าปีที่แล้วดีที่สุด นะครับ ปีนี้ก็เลยก็เลย เลยปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงนะครับ จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาท นะครับ ในขณะที่ KBank เนี่ย มันสลับข้างกัน KBank ปีนี้จะดีที่สุดดีกว่าปีที่แล้ว เพราะว่าปีที่แล้วเคลียร์ไปหมดแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายก็ต้องแซงขึ้นไปแซงแบงก์กรุงเทพอยู่แล้ว เป็นอย่างน้อยนะครับ ก็ภาพรวมก็จะเป็น เป็นในลักษณะนี้นะครับ ก็ selective buy เป็นบางตัว นะครับ ส่วนตลาดเอง ก็อยู่ในแนวโน้ม แนวโน้ม sideway up อยู่ในไม่ใช่อยู่ในแนวโน้มของการ rebound นะครับ อยู่ระหว่างการ rebound ในแนวโน้ม sideway down เล็กๆนะครับ คราวนี้ตรงนี้บริเวณ พันหกสามร้อยหกสิบ มันอยู่กึ่งกลางของ channel นี้เลยนะครับ channel นี้อยู่พัน พันสามร้อยยี่สิบถึง ข้างบนมันอยู่ประมาณ พันสี่ร้อยสิบสอง นะครับ ก็รอดู ถ้ามัน คือประเด็นคือห้ามหลุด พันสามร้อย ห้าสิบ สาม นะครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นสัญญาณขายทันที แต่ถ้าเกิดมีแท่งเขียวอีกแท่งหนึ่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ย น่าจะขึ้นต่อได้นะครับ โดยดูจาก เพื่อนบ้านนะครับ จาการ์ตา ก็นิ่งๆกันหมด ก็รอค่าเงินบาท นะครับ ที่จะกลับมาแข็งค่าสักที นะครับ ในส่วนของ อัตราดอกเบี้ยก็ลดความกดดันไปสำหรับตัวแบงก์ชาตินะครับ แต่ประเด็นก็คือ ประเด็นก็คือ เอ่อเป็นการเอาใจรัฐบาลมากกว่านะครับ เพราะว่าที่นายกไปขอไว้นะครับให้ลดดอกเบี้ยลง แล้วก็จะเห็นได้ว่า เขาใช้คำว่าลดดอกเบี้ยในในกลุ่มบอบบาง นะครับ ตรงนี้ย้ำนิดหนึ่งนะครับว่าทางสมาคมธนาคารพาณิชย์ไทยบอกว่า จะเป็นการลดดอกเบี้ยในกลุ่มบอบบาง ประเด็นก็คือกลุ่มบอบบางเนี่ย ทางแบงก์เนี่ยเขาลดให้อยู่แล้วนะครับ เพราะมันถ้าไม่ลดมันจะมันจะกลายเป็น เอ็น พี แอล นะครับ ในการช่วยเหลือลูกหนี้เนี่ยเขาเขาต้องลดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าพูดให้มันดูดูเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเครดิตของรัฐบาลนะครับ ก็โอเค แต่ไม่มีผลอะไรต่อผลประกอบการของรัฐบาล เรามาดู KBank ต่อนะครับ แนวต้านแรกเขาอยู่ที่ ร้อยสามหก ถ้ากลับมาจริงๆเนี่ย เขามีสิทธิ์ขึ้นเป็นร้อยห้าสิบบาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า มาทวงคืน มาทวงคืน หลังจากที่เป็นลูกชัง ตอนนี้ก็กลายเป็นลูกรักใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับพี่กระทิง บางช่วงถึงเป็นถึงกับลูก ทวีศักดิ์ ถาม บี แอล ซี จะตอบไม่ไม่ตรงกันสักวันแล้วเป็นเรื่องเลย ได้นะครับ ตอนนี้แท่งเขียวสวยเลย ครับแนวต้านอยู่ประมาณห้าบาทสี่สิบนิดเดียวเองอะมีอยู่ก็รอขายบนดีกว่ามั้ง ไม่ได้ขึ้นเยอะอะไรนัก นะครับ และ สวัสดีครับแชร์แล้วครับขอบคุณครับ การใช้ทีเฟก มันก็ทรงเดียวกับแบงค์ทรงเดียวกับ ตลาดเลยเป๊ะๆนะครับจริงๆเนี่ยก็ ตลาดก็อยู่แนวรับ หนึ่งสามห้าสามส่วนตัวนี้ก็ หนึ่งสามห้าสามถ้าหลุดไปก็ก็ก็เตรียม short ตัวทีทีเฟกได้ จริงๆ ผมไว้ ช่วงหลังๆเนี่ยการเล่นหุ้นเนี่ยยากลำบากมากนะครับ ผมเห็นด้วยกับคุณชาญชัยนะครับที่มาศึกษาการเล่นทีเฟกการเล่นทีเฟกเนี่ยมันเป็น fair game มันไม่มีเจ้ามือไม่มีเจ้าของไม่มีไม่มี insider trading ทุกคน ข้อมูลเท่ากันหมดแล้วเป็นการต่อสู้กันโดยดูดัชนีเป็นหลัก นะครับซึ่งไม่มีใครสามารถ ตกแต่ง สามารถทำดัชนีได้นะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มัน มัน มันใหญ่มากไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ การเล่นและที่สำคัญเราเราจะไม่ติดหุ้นนะครับเพราะว่าการเล่นทีเฟกเราจะมีจุด stop stop loss ไว้เรียบร้อย นะครับเพราะนั้นเราจะไม่ไม่ไม่ดอยไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่เราไม่สู้ถ้าผิดทางเราก็มอบตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมันถ้ามันทะลุ สามหก แรงๆ ก็โอเคไปต่อนะครับแนวตั้ง อยู่ไกลเหมือนกันนะครับแปดร้อยหกห้าสิบ แปดร้อยหกสิบ แนวรับอยู่แปดสองเจ็ด คุณวันนี้ สวัสดีค่ะแชร์แล้วค่ะขอบคุณครับ การชัยแชร์แล้วครับ พี ที ถามดอลลาร์ ค่าเงินบาท พอแค่นี้มันก็เต็ม เต็มเหนียวแล้วนะ มันก็น่าจะรู้ รับรู้ข่าวต่างๆ เขาพายอินเข้าไปเต็มที่แล้ว เว้นแต่มันจะสรุป สามเจ็ดสองสี่ อันนั้นก็จะเป็น buy signal อีกระลอกหนึ่งก็คงได้เห็นสามแปดสองเจ็ดอ่ะ อืม ขึ้นได้อีกบาทหนึ่ง แต่ณปัจจุบันตรงนี้เนี่ย ก็รู้ๆกันอยู่แล้วทั้งเฟดทั้ง ทั้ง บี โอ ทั้งแบงก์ชาตินะครับ มันน่าจะรับข่าวกันไปพอสมควร คุณปัทมน บี บี แอล ก็แนะนำขายแล้วมาซื้อ KBank นิดมากกว่า นะครับ เพราะว่างบออกมาก็ผิดหวัง นี่จะนิวโลอีกแล้วนะ ถ้าหลุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า เป็นสัญญาณขายอีกนะครับแบงก์กรุงเทพ มันจะเกิดการ switching ไม่ใช่เราคนเดียวนะครับ บรรดากองทุนต่างๆเนี่ย เขาจะขาย เมื่อเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย พื้นฐานของ KBank ดีกว่าเนี่ย เขาก็เปลี่ยนตัวนะครับ เอ โอ ที ก็ยังไม่มีอะไรรอดูงบนะครับ แนวรับ หกสาม ถึง แนวต้านแรก หกห้า สลึง แล้วก็ หกเจ็ด สวัสดีค่ะ โอ้ยตื่นเช้านะครับ อี เอ ไม่มีอะไรนะครับ ยัง ยังอยู่ขาลงเต็ม นี่อยู่ขาลงมาจะปีครึ่งแล้วนะเนี่ย ประเด็นก็คือ ข่าวดีก็ออกแล้ว ว่าขายรถเมล์ได้ แต่มันก็ยังลงไปเรื่อย เรื่อยๆแนวรับถัดไปก็อยู่ยี่สิบเจ็ด ตลาดขึ้นไม่ขึ้นด้วยนะครับว่าตลาดลงลงด้วย ทำได้หนึ่งเฮา ก็อาจจะมี rebound สั้นๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีอะไร สัญญาณอะไรเชิงบวกมากมาย ไม่น่าเล่น เอ พี เฉยๆนะครับ จะซื้อทำไมอ่ะและปกติมัน ประกาศมาตรการกระตุ้นออกมาราคาหุ้นก็ไม่เห็นขึ้น ไม่น่าซื้อทั้งคู่นะครับ ตอบคำถามให้หมดแล้วนะครับ อ้าวไม่ได้เปิดกราฟเหรอ ขออภัย ลืม อะไร ก็เนี่ย ย้อนหลังหน่อยก็ได้ นะฮะแลนด์เฮาส์ เอ พี เนี่ยก็ไม่ได้น่าสนใจอะไร ก็ เอ โอ ที ก็นิ่งๆนะครับ อี เอ เนี่ยขาลงสุดๆเลย นะครับ ถามอะไรอีก บี แอล ค่าเงินบาทก็เนี่ยฮะ ไฮเดิม บี แอล ซี ก็ขึ้นได้นิดนึงเป็นแนวโน้มไซด์เวย์ ก็โอเคนะครับ ยังจะเล่นอีกเหรอ เนี่ยแท่งเขียวแดงแดงใหญ่ในวันเปิดตลาดวันแรก วอลุ่มมหาศาลขนาดเนี้ย คุณว่าใครใครจะมีหุ้นจำนวนมากเอาที่เอามาขายขนาดนี้ ขายเสร็จลงต่อด้วยนะ โหดจริง โอเคไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยววัน เจอกันอีกทีวันจันทร์นะครับวันจันทร์หน้ายังอยู่ นะครับอาทิตย์หน้าเจอกันวันเดียวเนาะ เพราะวันศุกร์ด้วยวันศุกร์ โอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่เช็คให้ชัวร์เชื่อ